สวัสดีครับ ผมวัชราคำพาบุตรนะครับ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงแพะภูพานนะครับ ได้เสนอโครงการไปที่ทางกสหรือกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะครับ ในโครงการการเลี้ยงแพะแบบยั่งยืนนะครับ ตอนนี้ซึ่ง ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ เงินโครงการที่จะตกลงมานะครับ ก็คือจะช่วยทางกลุ่มของเราได้มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนนะครับ ในวงเงิน ห้า ล้านบาท ซึ่งจะนำมาสร้างโรงเรือนนะครับ แล้วก็นำมาซื้ออาหารสัตว์ หรือซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นการขยายกิจการของกลุ่มที่มีอยู่แล้ว เมื่อก่อนนะครับ เกษตรกรก็ทำกันเองครับ ก็คือต่างคนต่างเลี้ยงต่างคนต่างขาย ซึ่งประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารสัตว์ราคาแพง พ่อแม่พันธุ์ไม่เพียงพอนะครับ ขายได้มั่งไม่ขายได้มั่งครับ แล้วช่วงสถานการณ์โควิดยิ่งยิ่งทำให้เศรษฐกิจไม่ดี เราต้องขายออก โดยที่ไม่ได้ซื้อเข้าใหม่ หรือไม่มีพ่อแม่พันธุ์เพียงพอสำหรับความต้องการทำให้เกษตรกรเนี่ยแทบจะหมดหวังเลย หลังจากนั้น เราไปกู้แหล่งเงินกู้ต่างๆ ก็ดอกเบี้ยมีราคาสูงครับ เช่นร้อยละห้าร้อยละหกเนี่ย หลังจากที่เรารู้จักนะครับกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร แล้วเราไปติดต่อที่กสจังหวัดนะครับ เราก็ได้คุยกันนะครับ เขาก็ส่งเสริมเขาบอกเออมีแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำนะ เข้าถึงแล้วก็เรากู้เงินมานะครับ ในวงเงินดอกเบี้ยต่ำเพราะฉะนั้นทำให้เราอ่ะลืมตาอ้าปากได้ มีแม่พันธุ์เพิ่มขึ้นนะครับ ขยายกิจการ มีพื้นที่มีเงินสร้างโรงเรือนนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ย สามารถสร้างอาชีพจากการเลี้ยงแพะได้ต่อไปนะอาหารนะครับ ทางสกลนครของเราเนี่ยห่างจากมุกดาหารแค่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ซึ่งโลจิสติกหรือการขนส่งของเราจะใกล้มาก ได้เปรียบจังหวัดอื่น เพราะฉะนั้นความต้องการสูงครับ มีพ่อค้าหรือมีแม้กระทั่งชิปปิ้งนะครับ ซึ่งเข้ามาทำ เอ็ม โอ ยู กับเรา แต่ ทางวิสาหกิจเองไม่สามารถผลิตได้ทันตามความต้องการได้ เพราะฉะนั้น การที่ได้รับการอนุมัติเงิน ห้า ล้านบาทลงมาตรงนี้ครับ จะช่วยให้เพิ่มผลผลิตของแพะเนื้อในการส่งออกเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของตลาด สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในท้องถิ่นนะครับ การเลี้ยงแพะเนื้อแบบยั่งยืนมันจะทำให้ สามารถต่อยอดธุรกิจน่าจะมีการแปรรูป ซึ่งจากนี้ไปห้าปีครับ จากนี้ไปห้าปี เราจะทำให้มันยั่งยืน แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ การเลี้ยงแพะเป็นอาชีพปศุสัตว์อาชีพหนึ่ง ซึ่งทดแทนนะครับ อาชีพที่อยู่ในพื้นที่ได้ เช่นการปลูกมัน การปลูกข้าว หรือการทำยางพารา ซึ่งมีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็ ราคาในท้องตลาดแล้วตอนนี้ตกต่ำต้องจัดระเบียบตัวเอง มีวินัยทางการเงินนะครับ หลังจากนี้ก็จะต้องสร้างความเข้มแข็งภายในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะให้กิจการหรือผลการประกอบการของทางวิสาหกิจเองมีความมั่นคง แล้วก็มีรายได้ที่ยั่งยืนและสามารถตอบโจทย์ แล้วก็ใช้หนี้นะครับ ให้เกษตรกร ที่ทำปศุสัตว์ลืมตาอ้าปากได้ครับผม